ครับ เจอกันอีกแล้วครับผม ยินดีต้อนรับสู่ VAN of Love Channel นะครับ วันนี้เราจะพาทุกๆท่าน ไปดูวิถีชุมชนคนทำงานปักนะครับ งานปัก จักรคอมพิวเตอร์นะครับ ตามมาดูเลยครับ ซึ่งโรงงานนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ครับให้กับทางช่องของเราโดยดีตลอดมานะครับ เราจะพาไปชมนะครับ ผลิตภัณฑ์จาก โรงงานแห่งนี้ครับ เชิญชมครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ โรงจักรปักครับ DD2 ปักคอมนะครับผมเป็นสปอนเซอร์ของ VAN of Love ครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนนะครับ ดูขั้นตอนการผลิตนะครับ ว่า จะมีอย่างไรบ้างนะครับผม กับงานคุณภาพราคาถูกนะครับ และงานหลากหลายนะครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะครับ เจอพนักงานครับ
สวัสดีค่ะ
อุดมสมบูรณ์ครับร้านนี้ <laughs> ครับนี่เราไปจักรนะครับ จักรชุดเล็กอยู่ข้างหน้าเนาะ นะครับผลิตงานเป็นชิ้น นะครับเป็นงานแต่ละ อันนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นจักร ตัวใหญ่ครับสองหัวหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็มีหกหัวนะครับหนึ่งตัว ผลิตงานได้ครั้งละหลายๆอันนะครับหลายๆชิ้นนะครับ ครับสำหรับช่องทางการสั่งนะครับ การขายเราก็จะขายที่ Shopee Lazada นะครับเป็นหลักที่เหลือ Facebook Instagram นะครับหรือสั่งโดยตรงทางร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับขั้นตอนของการ ผลิต สินค้านะครับ มาสัมภาษณ์หน่อย ครับสำหรับการทำโปรแกรมนะครับ เมื่อลูกค้าสั่งงานมาเนาะเราก็จะมาตีลายเนาะ ตีลายเพื่อทำลายปักนะครับ ทำบล็อกงานปักนะครับ เอาไปใส่ใน Handy Drive นะครับ Handy Drive หรือ thumb drive นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะไปใส่ใน เสียบที่จักรนะครับ เพื่อปักตามงานที่เรากำหนดอย่างนี้ตัวอย่างเนาะ กำลังตีงานอยู่นะครับ ทีนี้ที่ร้านก็ <coughs> จะไม่มีการคิดค่าบล็อก นะครับบล็อกนะครับค่าตีลาย สมัยก่อนก็ ตอนธุรกิจงานปักเริ่มใหม่ๆก็จะมีการ คิดค่าบล็อกค่อนข้างแพงเนาะ แต่ตอนนี้ทางพนักงานหรือทางร้านเราก็ได้ศึกษาและเรียนรู้นะครับ การขึ้นลายตีลายได้เองนะครับ ก็ไม่คิดค่าบล็อกนะครับสำหรับลูกค้า ที่สั่งมาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่อง ค่าบล็อกงานปักนะครับ แต่เราก็จะคิดอัตราส่วนของราคาขึ้นอยู่กับ จำนวนของชิ้นงานนะครับ ถ้าคุณสั่งเยอะ มันก็จะถูกนะครับ ถ้าสั่งน้อยก็ราคาจะขยับขึ้นมานะครับ แต่สามารถพูดคุยกันได้นะครับ เปรียบเทียบกับ ที่อื่นๆหรือ ใน ร้านอื่นๆที่คุณเคยไปทำมานะครับ เราก็จะพยายาม ทำให้คุณพึงพอใจมากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนการ ตัวอย่างของการตีลายเนาะ ของงานว่าจะใช้ ในการ เวลาพอสมควรเหมือนกันครับ แต่เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้เวลาส่วนนี้เพื่อให้ได้งานออกมาได้ สมบูรณ์นะครับ ตรงกับลูกค้าต้องการนะครับ ครับผมก็จะมาดูตัวอย่างของการตีลายนะครับผม เดี๋ยวให้ พนักงานตีลายนะครับ ได้อธิบายถึงขั้นตอนนะครับ ว่าจะยุ่งยากแค่ไหน หรือ ใช้หลักการอะไรนะครับ แบบง่ายๆสั้นๆง่ายๆเนาะเพื่อให้เกิดความเข้าใจกับลูกค้านะครับ ที่ส่ง ชิ้นงานมาเพื่อให้เราทำ บล็อกงานปักหรือทำการงานปักเพื่อออก ให้ได้ตรงกับลูกค้านะครับว่าไงครับ ตอนนี้เขา ส่งอาร์มเก่ามาใช่ไหม เพื่อเราให้เราทำไงนะ
ตัวอย่าง เอาตัวอย่างมาตีลาย ก็เอาตัวอย่างมาแล้วก็ใช้เครื่องมือ พวกเนี้ย ในการตี
อ๋อเครื่องมืออันนี้เป็นรูปเนาะเราเอารูปเข้าไปใน โปรแกรมก่อนนะครับ แล้วก็เหมือน เป็นโปรแกรมสำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมที่ถูกลิขสิทธิ์เนาะ
อือฮึ อือฮึ
มันมีคีย์การ์ดในการเปิดโปรแกรมนะครับ เราก็ต้องซื้อโปรแกรมที่ถูกต้องนะ มานะครับ แล้วก็ ทำเป็นเส้นๆใช่ไหมครับเนี่ย ครับ ขั้นตอน ก็เหมือนวาดใน
ก็ทำทีละจุดทีละส่วน
Corridor หรือวาดใน PowerPoint นะครับ แต่เป็นโปรแกรมพิเศษนะครับ ครับ สามารถลากเส้นไปนะกำหนด พื้นที่ต่างๆกำหนดสีนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นฝีเข็มป่ะ ใช่ไหมครับ เป็นอะไรนะ เป็นสีของด้ายใช่ไหมกำหนดได้ด้วยใช่ไหม อย่างนี้ใช้เวลานานไหมเนี่ย หนึ่งงาน
ก็ประมาณหนึ่งแล้วแต่ชิ้นงาน
ตีเสร็จ อย่างชิ้นนี้อ๋อตีเสร็จแล้วเอาตัวอย่างมาดูเลย
ประมาณนี้
อันนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ
อ๋อนี่ครึ่งชั่วโมงเสร็จเนาะ
เป็นชิ้นเล็ก
แล้วปีกี้แสดงว่าอันนี้ก็จะเป็น มีกี่ฝีเข็มเนี่ยมีมันระบุได้ไหมฝีเข็มมันประมาณเท่าไหร่
สี่เข็ม
เท่าไหร่อ่านเลยครับ
5,600
ฝีเข็มอยู่ตรงนี้นะครับไหนนะ5,600อ๋อ5,600ก็คือมันจะกำหนด หลังฝีเข็มเราจะรู้เรื่องเวลาของการปักกันเนาะระยะเวลาของการปักว่าชิ้นงานนี้มันจะปัก ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ สีก็ตามนั้นเลยเนาะกำหนดเวลาเราไปเลือกสีหรือ select เข็มนะครับ ก็จะกำหนด มันจะออกมาให้เลยทางด้านขวานี้เนาะนี่ครับ ก็จะบอกว่าเราจะใส่สีอะไรนะครับ เลือกสีอะไรได้ ซึ่ง ทุกคนต้องเข้าใจว่าบางงานมีสีเยอะ แล้วก็มีฝีเข็มเยอะ อันนี้ก็ราคาของการตีลายจริงๆจะแพงนะครับ ตามฝีเข็ม แต่นั้นนี้แล้วเราก็จะไปถัวเฉลี่ยนะครับ
มันอยู่ที่รูปแบบ
ของเราไม่มีค่าบล็อกนะครับ แต่เราจะถัวเฉลี่ยเรื่องของราคาของสินค้าออกมาเลยนะครับ ว่าชิ้นนี้เท่าไหร่ตกลงกันนะครับก่อนที่จะทำเนาะ โอเคก็เห็นคร่าวๆนะครับว่า มีความพิถีพิถันนะครับ แล้วก็ใส่ใจนะครับ มีความ การใช้ระยะเวลานะครับในการทำชิ้นงานแต่ละชิ้นงานนะครับ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ ทาง Shopee ทาง Instagram Facebook นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ ทาง LINE นะครับ ทาง หลายช่องทางครับที่เราขายอยู่นะครับผม แล้วก็ สามารถติดต่อนะครับสั่ง สินค้าหรือ ให้ ทำสินค้าชิ้นใหม่ขึ้นมานะครับ ได้เลยนะครับ ครับสินค้าเราก็มีมากมายครับ เป็นตัวอย่างสินค้านะครับ เรา ได้ลงขายครับ ซึ่ง ลงขายใน Shopee Lazada เป็นหลักนะครับ ที่เหลือก็จะมีลงขายในInstagram Facebook บ้างนะครับ หรือสั่งโดยตรงจากทางร้านนะครับ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างสินค้านะครับ มีหลากหลายมากนะครับ ลองเข้าไปชมดูนะครับ ครับ ก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะครับผม ครับ สวัสดีครับ กลับแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs> แต่ละคน งานเยอะงานเยอะครับผม ฮัลโหล ไปแล้วครับ ทำงานกันต่อนะครับ ตอนนี้งานเยอะนะครับ ครับ ก็คงพอแค่นี้ครับ เจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ของ VAN of Love Channel ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ